บางครั้งซูเปอร์ฮีโร่ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเหมือนกัน แล้วที่นี่พวกเขาไม่มีสิทธิพิเศษอะไรหรอกนะ ยกเว้นโดนัทฟรีๆแบบนี้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าแฟลชบอยเขาจะวิ่งเร็วเกินไปแหละ นี่เป็นความผิดครั้งที่10ของเขาในสัปดาห์นี้แล้ว เขาไปนั่งในห้องขังแล้วคิดเลยนะว่านายทำอะไรผิดไปอ่ะ ห้ามหนีนะ เข้าใจไหม เรียบร้อย นี่เป็นการจับกุมที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ฉันทำงานที่นี่มาเลย พระเจ้า ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ฉันบอกแล้วว่าห้ามหนีไง อย่ามาอยู่ใกล้ลูกกรงนี้เลยนะ ใช่ เข้าไปข้างในนั่นแหละ เรียบร้อย ห้องขังล็อกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ เขาหัวเราะใหญ่เลย เข้าไปข้างในห้องขังเดี๋ยวนี้เลยนะแฟลชบอย ฉันจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วนายก็ส่งชาของฉันคืนมาเลย โอ้ ดูเหมือนว่าคุณผู้คุมเขาจะเชือกผูกรองเท้าหลุดนะแฟลชบอยเขาเป็นคนที่ต้องจับตาดูตลอดทุกวินาทีเลยนะ ถ้าคุณไม่จับตาดูเขาให้ดีๆ คุณอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังแบบนี้แทน ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะแฟลชบอยเขาไม่อยากทำผิดกฎหมายแล้วนะ เขาก็เลยกลับเข้าไปในห้องขัง แต่ตอนนี้เขาและคุณผู้คุมต้องโดนใส่กุญแจมือด้วยกันแล้วล่ะ แล้วถ้าพวกเขาโดนมัดรวมกันแบบนี้ จะไปเข้าห้องน้ำได้ยังไงล่ะ คุณผู้คุมลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลย แม้กระทั่งสายสืบตัวจริงก็ยังโดนจับเข้าห้องขังเลย ใช่ คราวนี้คุณดาร์ควิโดเธอโดนจับเข้าคุกแล้วแหละ ที่นี่น่าเบื่อมากเลย ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการไล่ล่าหรือผู้ร้ายใดๆ ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ สายสืบบอกว่าฉันมีช่องลับอยู่แถวนี้ ใช่แล้ว นี่แหละโอกาสของการหลบหนี ฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อนแล้วล่ะ ฉันจะหนีออกไปแล้ว อุโมงค์นี้จะพาคุณดาร์ควิโดออกไปจากที่นี่ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงของอิสรภาพแล้วนะ เหลืออีกแค่นิดเดียวเอง โอ้ไม่นะ นี่มันกับดักเหรอ เธอคลานเข้ามาในห้องของผู้คุมเลยล่ะ แล้วเธอก็เข้ามาแบบที่ไม่ได้เคาะเลยนะเนี่ย คุณดาร์ควิโดเธอมาทำอะไรที่นี่นะ สวัสดีจ้ะทุกคน ฉันกลับมาแล้วล่ะ วันนี้เธอหนีมา3 รอบแล้วนะ ก็ฉันเบื่อนี่นา กลับเข้าคุกไปเลย คุณผู้คุมเขากำลังพักผ่อนจากการทำงานหนักกันอยู่ พวกซูเปอร์ฮีโร่และวายร้ายพวกนี้มีปัญหาเยอะมากเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้คุณผู้คุมจะไม่ได้พักกันแล้วละมั้ง มีแขกคนใหม่เข้ามาในเรือนจำอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะพังประตูเข้ามาเลย แหมนี่แหละคือคุณฮาร์ดี้วิน เธอมีเวลาไม่มากหรอกนะ เธอมาที่นี่เพื่อทำภารกิจสำคัญ คุณผู้คุมไม่ควรจะขวางทางเธอหรอกนะ แต่ถ้าพวกเขาเข้ามาขวางแล้วแล้วก็ เธอก็ต้องสู้อย่างเต็มกำลัง ฮาร์ดี้วิน เธอมาที่นี่เพื่อช่วยสุดที่รักของเธอน่ะ เขาคือแพงเกอร์ไงล่ะ เขานั่งอยู่ในความมืดคนเดียวเลยนะ น่าสงสารจัง ที่รักของฉันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยกอดกันนะ ตอนนี้พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน แต่เราต้องจัดการพวกเขาสักหน่อย แบบนี้ตำรวจคงไม่ตามจับพวกเขาแล้วละมั้ง ทำไมพวกเขาแก้แค้นได้อย่างเลือดเย็นแบบนี้ล่ะ นั่นอะไรอะดูเหมือนว่าแผนแหกคุกอันนี้นั้น มันก็เป็นส่วนหนึ่งของจินตนาการของฮาร์ดี้วินเท่านั้นแหละ เธอฝันเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ ในขณะนั้นเธอก็ได้แต่นั่งอยู่ในคุกรอให้แพงเกอร์มาช่วย ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่ไม่ค่อยมีอะไรนะ วันนี้ยังไม่มีซูเปอร์ฮีโร่คนไหนหลบหนีออกไปจากที่นี่ ขนาดคุณทันเดอร์บอยก็ยังทำตัวชิวๆเลย เขาก็ขี้เก๊กแบบนี้แหละ แต่วันนี้เขาไม่ปล่อยสายฟ้านะ เขาทำอะไรของเขาอะนี่พวก ฉันมีข้อเสนอมาให้นาย เรามาตัดกุญแจมือด้วยค้อนของฉันกัน จากนั้นพวกเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่ ทันเดอร์บอยเขาจะทำอะไรของเขาอะไหนดูหน่อยสิ เขาตอบตกลงด้วยเหรอ บ้าไปแล้วปะเนี่ย แต่สายฟ้าของเขาทำให้ทุกคนเป็นลมกันไปหมดเลยล่ะ เป็นแบบนี้ตลอดเลย แต่มันไม่ใช่ความผิดของทันเดอร์บอยนะ พวกเขาก็แค่ไม่ใช่คนที่เหมาะสมเท่านั้นแหละ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันต้องหาคนอื่นก่อนแล้วล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะยังมีเหลืออีกคน ถ้าดูแบบนี้คงจะมีคนที่ชอบโลกใต้น้ำอยู่ในห้องนี้แน่นอน นั่นก็คืออควาบอยไงล่ะ เพื่อนร่วมห้องขังของเขามีแผนหลบหนีแล้ว ตอนนี้เขาเลยยืมหลังของอควาบอยในการวางแผนซะก่อน แต่นายอย่าเพิ่งไปว่ายน้ำนะ เพราะฉันยังเขียนไม่เสร็จ นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย ใช่แล้วล่ะอควาบอยเนี่ยชอบว่ายน้ำมากเลย ดูเหมือนว่าจะสายไปแล้ว แผนการหลบหนีล้มเหลวอีกแล้วล่ะ แบบนี้เพื่อนร่วมห้องขังก็คงไม่บอกอะไรอควาบอยอีกแล้วละมั้ง ฉันไม่สนใจนายแล้ว แต่ซูเปอร์ฮีโร่อย่างเขาไม่สนใจแผนของเพื่อนร่วมห้องขังหรอก จะต้องไปสนทำไมเล่า ถ้าคุณสามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ได้ ไว้เจอกันนะเพื่อน นี่แหละคือแผนหลบหนีของฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันเป็นอิสระ เย้ นี่มันอากาศบริสุทธิ์ ฉันต้องรีบหนีก่อนแล้ว แต่มันยังไม่จบแล้วนะ มีคนตามอาควาบอยมาด้วย ดูเหมือนว่านักโทษหลบหนีของเราจะอารมณ์ดีมากเลย เพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเลยอะ สุดท้ายอาควาบอยก็โดนจับใส่กุญแจมืออีกแล้ว โดนจับเข้าคุกเหมือนเดิม แบบนี้คงไม่ได้ออกไปแล้วละมั้ง ยังไงกระป๋องนี้ก็ไม่สามารถพานายไปไหนได้หรอก การจับฮักแมนเข้ามาอยู่ในคุกไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มโกรธแล้วล่ะ เขาจะกลายเป็นเจ้าตัวเขียวตอนที่เขาโกรธ ห้องขังเนี้ยขังเขาเอาไว้ไม่อยู่หรอก เขาต้องหนีออกไปได้แน่เลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีวิธีจัดการกับฮักแมน ถ้าคุณใช้เครื่องมือแบบนี้ เขาก็หลับปุ๋ยไปเลยล่ะ ห้องขังของฮักแมนต้องได้รับการดูแลอย่างดี เพื่อให้มันดูสงบสุดๆ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม โลกที่สงบสุขเป็นสิ่งที่ฮักแมนชอบมาก แบบนี้เขาคงไม่กลายเป็นเจ้าตัวเขียวแล้วล่ะ ใครอยู่ในห้องขังห้องข้างๆนะ แคทเกิร์ลกำลังเล่นลูกบอลของเธออยู่ oops นี่มันน่าอายจังเลย นี่พ่อหนุ่มตัวโตช่วยส่งลูกบอลมาให้ฉันทีสิ นี่ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องขังที่ฉันอยากจะมีเลย แต่อย่าเครียดไปหน่อยเลยนะ เธอก็เหมือนแมวทั่วไปนั่นแหละ ชอบทำเสียงดังแบบนี้เสมอ หายใจเข้าลึกๆ ยิ้ม แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆ แต่เล่นกระบะทรายแบบเนี้ยมันยอมไม่ได้เลยนะ ใจเย็นนะ ฉันแค่ไม่สนใจมันก็พอ โอ้แคทเกิร์ลเธอไม่ควรทำแบบนั้นนะ เสียงแบบนี้ทำให้ทุกคนโมโหกันหมดแหละ ฉันทนไม่ไหวแล้ว อย่าทำให้ฉันโกรธนะ ห้องขังนี้พังแน่นอน แพรงเกอร์กำลังเล่นสนุกอยู่ในห้องขังของเขา เขากำลังคิดแผนมากมายที่จะจัดการแบดบอยอยู่น่ะ โอ้เยี่ยมเลย เขามานั่นแล้วไง นี่เกิดอะไรขึ้นกับนายเหรอ ตอนนี้แบดบอยกับแพงเกอร์ไม่ได้เป็นแค่ศัตรูกันนะ พวกเขายังเป็นเพื่อนร่วมห้องขังกันด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาควรจะอยู่ห่างๆกันสักหน่อยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าเนาะ วายร้ายตัวฉกาจเขาไม่หลับไม่นอนกันหรอกนะ แพรงเกอร์ทนรอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ แน่นอนเลย ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องขังแบบนี้คุณคงนอนไม่หลับแน่ แบบนี้เขาคงไม่ได้พักผ่อนอย่างที่ต้องการแน่นอน นี่อย่าต่อยฉันนะ เรามาเล่นกันดีกว่า บางครั้งคุณก็ต้องลืมเรื่องความบาดหมางของพวกคุณไปสักพัก และใช้พลังพวกนี้ไปกับความสนุก ดูเหมือนว่าแพงเกอร์กับแบดบอยจะเล่นกันจริงจังมากเลย คุณไม่ควรมีปัญหากับแครี่นะ เธอเป็นผู้คุมที่ดุที่สุดในเรือนจำนี้เลย ไทเลอร์เขาก็เป็นนักโทษที่ทำตัวดีเสมอแหละ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะมีแผนบางอย่าง ไทเลอร์ทำอะไรกับหน้ากากอันนั้นนะ ดูเหมือนว่าเขาจะลองใส่มันแล้วล่ะ ว้าว สงสัยว่าที่นี่จะมีเวทมนต์อยู่ด้วยนะเนี่ย แครี่ต้องจัดการเรื่องนี้แล้วล่ะ นั่นมันใครกันนะ โอ้ นี่แหละคือผลจากหน้ากาก เขาเคยเป็นไทเลอร์นะ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นพ่อหนุ่มหน้ากากเขียวแล้ว หวัดดีที่รัก เธอเป็นไงบ้าง ตอนนี้พ่อหนุ่มหน้ากากเขียวพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คุณผู้คุมหลงกล และดูเหมือนว่าเขาจะทำได้ดีเลยแหละ
Wow.
ไม่มีสาวคนไหนปฏิเสธมายากลของเขาได้หรอก เขามีความสามารถสุดๆเลยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกกรงอันนี้แหละ โชคดีที่พ่อหนุ่มหน้ากากเขียวเขาเอาเข็มติดตัวมาด้วยเสมอ ในที่สุดก็ได้เป็นอิสระสักที ไว้เจอกันนะจ๊ะสาวสวย ดูเหมือนว่าแคทเกิลเธอจะใช้เวลาที่เธออยู่ในห้องขังเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ นี่คือลูกค้าคนใหม่สำหรับการสักของเธอ มันก็สวยอยู่นะ แคทเกิลเธอมีความสามารถสุดๆเลย ตอนนี้ต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ ใครเขาต้องการเงินกันล่ะ ฉันอยากกินนมมากกว่า
Mm.
แต่จานนี้มันใหญ่เกินไปอ่ะ คราวนี้จะทำไงดีอ่ะ อุ๊บ สงสัยวันนี้ช่างสักคงจะไม่ได้กินนมแล้วล่ะ เมียว นี่มันอะไรเนี่ย เธอไม่ใช่แมวสกปรกหรอกนะ งั้นเธอก็ไม่มีทางกินนมที่หกอยู่ที่พื้นแน่นอน คุณชอบเรื่องราวที่ซูเปอร์ฮีโร่ต้องเข้ามาอยู่ในห้องขังไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่และเหล่าวายร้ายพวกนี้จากช่อง Troom Troom Wow